ครับตัวนี้ก็เป็น ตัวเพลาข้างเฟืองท้ายนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยหนึ่งเซนนะครับ เป็นตัวบรรทุกบรรทุกหนักนะครับ พิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้น้ำหนักอยู่ประมาณห้าสิบกิโลนะครับ เป็นเฟืองท้ายที่ออกแบบมาสวยงามมากนะครับ มีตัวเพลาขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ มาตรฐานมาพร้อมกับตัว แหนบนะครับ มีแหนบมี หูวางแหนบนะครับ ใช้ ตัวสายยู ยูแคมรัดนะครับ ตัวนี้ เป็น ตัววางเพื่อเชื่อมติดนะครับ วางแหนบ แล้วก็มีแหนบขนาด เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซนนะครับ แหนบตัวนี้ยกได้ สาม ตันนะครับ รับน้ำหนักได้ สาม ตันมาพร้อมกับล้อนะครับ ล้อ ห้า รูนะครับ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ล้อกว้าง ห้า นิ้ว นะครับ ขอบ สิบสอง นิ้ว นะครับ ตัวนี้เราก็มาพร้อมกันนะครับ เพื่องานบรรทุกหนักโดยเฉพาะนะครับ เป็นชุดเพลาลอย สำหรับต่อจากเกียร์ฝากนะครับ มีหูแหนบมี ตรงเตงหน้า มีตัวดึงตัวยึดครบชุดนะครับ ตัวนี้ก็แหนบรับน้ำหนักได้เยอะ เลยทีเดียวนะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ มี ชุดหลายหลายชุดนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวรับน้ำหนักบรรทุกโดยสูงสูงสุดนะครับ ที่เรามีมาตอนนี้เลยนะครับ มาพร้อมกันทั้งชุดเท่าที่เห็นนี่นะครับ มีตัวหูแหนบหน้านะครับ หูแหนบหน้าสำหรับเชื่อมติดกับเชสซีเชสซีนะครับ ตัวบูทตรงกลางเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ใส่เข้าไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ ยังมีอีกหลายชิ้นนะครับที่จะต้องใส่นะครับ ชิ้นนี้เป็นชุดหน้า อันนี้เป็นชุดหลังนะครับ ตรงเตงหลังตัวโยกชุดหลังของแหนบนะครับ หูแหนบนะครับ เป็นลูกยางนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ติดยึดชัสซีนะครับ ก็มาพร้อมกันนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกนักประดิษฐ์ สามารถที่จะนำมาใส่ใช้งานได้นะครับสำหรับงานนักประดิษฐ์ งานประติดประต่อนะครับของสมาชิกช่างนะครับ ก็เรามาให้ดูเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สินค้าชิ้นเดียวกันถูกกว่าฝากเบอร์โทรไว้ เพื่อให้สมาชิกติดต่อกลับไป ขอบคุณครับ